What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับ ผมbomzaghi4นะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันวิ่งแข่งนะครับ <laughs> อันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ หลังจากที่ EP ที่ 2 หลายคนเรียกร้องกันเข้ามา อยากจะจับผู้รักษาประตูชั้นนำของโลกนะครับ มาวิ่งแข่งกันดูในเกม PES 2021 Mobile จะเป็นยังไงครับ และเราใช้วิธีเดิมครับ จับฉลากนั่นเอง คนแรกครับ ดาบิด DKR จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งเข้าประกวด Featured Players นะครับ เจอกับนี่เลยครับ โอ้โหจอมหนึบจากเซาเปาโลครับเตียโกโวปีนะฮะ เดี๋ยวมาดูคู่ที่ 2 ครับ เปเป้เลน่าครับ จากลาซิโอฮะ จะมาวิ่งแข่งกับใครครับ ผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนครับ โอ้โห จากลิเวอร์พูลอ่ะ คู่ต่อไปคู่ที่ 3 ครับ มาริโอนอยเออร์ครับจอมหนึบทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกครับ ตัวนี้ฝีมือหนึบแน่นอนแต่วิ่งจะเป็นยังไงครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดครับแม่พิกฟอร์ดนี่ก็ฉะฟันได้เจ็บไปแล้วเดี๋ยวต้องมาดูนะครับ วิ่งจะเป็นยังไง คาซิยาสโอ้ตำนานก็มานะครับ ไอคอนก็มานะครับ เจอกับโอลิเวอร์คานเอาแล้วครับ ไอคอนเจอไอคอนครับคู่ที่ 4 เอาละฮะความบันเทิงจะบังเกิดขณะนี้แล้วปีเตอร์เช็คไอคอนก็มาครับอยู่ฟากนี้ครับ ใครจะเจอกับตำนานปีเตอร์เช็คโอบักครับ Featured Players โอบักหนึบด้วยกันทั้งนั้นครับคลิปนี้แต่ว่าเราไม่ได้มาแข่งเซฟประตูเราจะมาวิ่งแข่งนะครับอูโกโยริสครับจาก ท็อตแนมฮอสเปอร์วันนี้นะมูอนุญาตให้มาแข่งได้นะครับ เจอกับนิกโป๊ปครับ จอมหนึบจากเบอร์ลี่ใครเป็นแฟนนิกโป๊ปเชียร์ด้วยนะครับผม คู่ที่ 7 ครับมาร์คอเดแทสเกนครับจากบาร์เซโลนาแหมต้องมาครับ ขาดนักเตะจากบาร์ซ่าไม่ได้ครับ เจอกับนี่เลยว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกทีมปัจจุบันครับอีเดสันจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แล้วคู่สุดท้ายคู่ที่ 8 ครับ อองเดโอนาน่าจอมหนึบจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ จะเจอใครคนสุดท้ายนี่เลยครับ อาจารย์เกป้า <laughs> ขาดเขาไม่ได้ครับ มหาปรมาจารย์เกป้าคู่สุดท้ายอ่ะมาดูการแข่งขันในคู่ที่ 1 ก่อนเลยครับดาบิดเดคอาเจอกับเตียโกโวปีนะครับผมจาก เซาเปาโลนะครับนี่ดูค่าพลังกันก่อนนะให้ดู speed กันก่อนนะครับ โอ้โห DKR เป็นรองในเรื่อง speed แล้วครับ แต่ว่าจังหวะก็สำคัญครับไปแล้ว <laughs> ไปแล้วครับโอ DKR เส้นครึ่งสนามโวปีดีกว่าครับยังไงยังไงแมนยูอย่าตกรอบนะครับยังไงโอ้ดูท่าไม่ดีแล้วโอ้โหตกรอบครับดาบิด DKR แพ้เตียโก้โวปีไปแล้วนี่แหละฮะ speed ดีกว่านะครับ speed ต้นก็ดีกว่า ต้องมาวัดกันแบบนี้แหละครับคลิป EP ที่2เนี่ยเราคัดแต่นักเตะ speed 99 มาคลิปนี้ก็ดูเป็นสีสันนะครับ ทุกคนอย่าไปซีเรียสดูเพื่อความบันเทิง คู่ที่ 2 ครับเปเป้เลน่าจากอินซีฟ้าขาวลาซิโอดวลกับอลิสันเบเกอร์ครับโอ้โห speed 71 กับ 70 ดวลกันฮะโอ้โหสูสีเลยครับแบบนี้ยังไงเตรียมตัวลงไปนี่โอ้โหออกตัวยังไงครับอลิสันดูเหมือนจะดีกว่า speed มากกว่า1แต้มครับครึ่งสนามอลิสันเข้าถึงก่อนครับยังไงอย่าขวางเพื่อนอย่าขวางหลบไปอลิสันกำลังจะเข้าเส้นชัยโอ้โห ชนะไป 2-9 ครับเปเป้เลน่าอายุเยอะแล้วนะครับ speed ไม่ไหวครับก้าวขาไม่ออกอ้าวเอาละฮะคู่ที่ 3 ครับจะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเยอรมนีครับมาเนลไนเออร์เจอกับทีมชาติอังกฤษครับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับพิกฟอร์ดได้สดกว่าอายุน้อยกว่าแต่ต้องดู speed นะจะเป็นอย่างไร speed นอยเออร์66 ครับพิกฟอร์ดเนี่ย71 นะโอ้โห speed ต้นก็ดีกว่าด้วยครับพิกฟอร์ดระวังไปเด้โอ้โหออกตัวดีกว่าหรือเปล่าครับนอยเออร์ใช้ความเก่าครับครึ่งสนามเนี่ยขาดแล้วขาดแล้วแต่ว่าพิกฟอร์ดสดกว่าพิกฟอร์ดจี้นอยเออร์จะหนีหนีหนีโอ้ยเก๋าเกมครับนอยเออร์เข้าเส้นชัยไปก่อนถึงแม้ว่า speed จะน้อยกว่าครับแม่เข้ารอบไปครับมาเนลนอยเออร์ตกรอบไปแล้วจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ เอาละครับคู่ที่ 4 เป็นการแข่งขันระหว่างตำนานฟัดตำนานครับอิเกกาซิยาสครับดวลกับโอลิเวอร์คานไอคอนเหมือนกันแต่ต้องดู speed นะจะเป็นยังไงครับคาซิยาส speed จะดีกว่าด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะ speed 82 ครับโอ้โหโอลิเวอร์คาน75 ก็ไม่ทิ้งกันมากนะครับเตรียมตัวลงไปดิเฮ้ยยิงใช่เชียร์ใครคาซิยาสคานคาซิยาสคาซิยาส speed ดีกว่าโอ้โหดูไม่ออกครับดูไม่ออกผ่านครึ่งสนามไปแล้วยังไงโอ้โหดูไม่ออกครับขอ slow motion หน่อยขอ slow motion ส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายเข้าไปก่อนก็เป็นผู้ชนะครับโอลิเวอร์คาน โอ้ฉิวเฉียดจริงๆครับนิดเดียวครับโอลิเวอร์คานเอาชนะอิเกซาซิยาสไปได้โอ้ยเหนื่อยเลยครับแบบนี้มาดูฝั่งขวากันบ้างครับอีกหนึ่งตำนานครับแม่คลิปนี้มีไอคอน3คนนะครับแม่โอลิเวอร์คานเข้ารอบไปแล้วรอบนี้ปีเตอร์เช็คกับยานโอบักครับมาดู speed กันก่อนฮะ65ปีเตอร์เช็คครับโอบัก70หุยโอบัก speed ดีครับไปสิโอ้โหปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คนายคือตัวแทนของไอคอนฝั่งขวามือโอบักโอบักไหนว่าดึบๆเนี่ยวิ่งแล้วจะเป็นยังไงโอบักโอบักปีเตอร์เช็คโอ้โหจับบอลยาวโอบักปีเตอร์เช็คชนะครับโอ้โหเอาละครับ ปีเตอร์เช็ค speed น้อยกว่าแต่ว่าเข้ารอบครับจังหวะก็สำคัญครับการแข่งแบบนี้เอาละเอาละเอาละคู่ถัดมาครับอูโกโยลิสครับนามูอนุญาตแล้วนะครับเจอกับเอ็นโปปีหรือนิกโปป <laughs> ใครจะเข้ารอบครับคู่นี้ speed ของโยลิส 68 นิกโป๊ป 70 ครับแม่ไม่ทิ้งกันมากไปสิโอ้โหโอ้จอภาพอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าระยะการออกตัวต้องเท่ากันครับต้องยุติธรรมโอ้โหดูไม่ออกครับผ่านมาครึ่งสนามเวลตันทุกคนนะคลิปนี้เวลตันทุกคนนะครับไม่มีเวลหนึ่งมาแข่งนิกโป๊ปเข้าประตูไม่ใช่เข้าเส้นชัยครับโอ้โห โอ้ยเอ็นโปปีครับเข้ารอบไปแล้วเอ็นโปปี คู่ที่ 7 ครับ คู่ที่ 7 มาร์กอเดตาเซเกนครับจากบาร์เซโลนาพบกับอีเดสันครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวดูค่าพลังกันก่อนนะครับแต่เซเกนเนี่ยค่าพลังการเป็นผู้รักษาประตู 99 หมด แต่ว่า speed อยู่ 71 ครับอีเดสัน speed 72 เอาละฮะ ไม่ทิ้งกันมากครับไป อุ้ยออกตัวเท่ากันเป๊ะเลยครับ แต่ว่าโอ้โหแทเซเกนเหมือนจะแตะบอลยาวได้ดีกว่าโอ้โหอย่าวิ่งเฉียงครับวิ่งตรงๆหน่อยครับแทเซเกนยังไงครับอีเดสันอีเดสันเหมือนจะได้เปรียบอยู่นิดๆอีเดสันแพ้ไปครับโอ้โห ปลายสตั๊ดของแทเซเกนครับเข้าเส้นชัยไปก่อนครับ ชนะกันนิดเดียวจริงๆฮะโอ้โหเอาละครับคู่สุดท้ายครับคู่สุดท้ายอองเดโอนาน่าจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเจอกับมหาปรมาจารย์เกป้าอัสบริกา เปป้าอาริซาอาริโอเกป้าอาริซาบาลากา speed โอนาน่า76 นะครับ ไปเสเกป้าอาจารย์โอนาน่าอาจารย์โอนาน่ามหาปรมาจารย์โอนาก้าโอ้ยมั่วแล้วครับตอนนี้ใครโอ้โหวิ่งเฉียงครับโอนาน่าวิ่งเฉียงวิ่งเฉียงกลับมามหาปรมาจารย์เกป้าแพ้ไปแล้วโอ้ย เชียร์เกป้าเกป้าตกรอบครับทุกคนเอาละฮะตอนนี้เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับใครอย่าด่าผมเยอะนะฮะเพื่อความบันเทิงนะครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับเตียโก้โวปีครับจากเซาเปาโลครับดวลกับอลิสันเบเกอร์นะครับจากลิเวอร์พูลดู speed กันก่อนทุกครั้งนะครับ speed 78 ครับโวปีเบเกอร์ดูด้อยกว่าในเรื่องของ speed แต่ว่ามาถึงจุดนี้แล้วมีอะไรต้องใส่ให้หมดครับติด speed ติด speed ติด boost ติด NOS เปิดให้หมดทุกอย่างครับเปิดให้หมดทุกอย่างอย่าขวางดิมาโอ้โหอลิสันยังไงโอ้โหนิดเดียวครับทุกคนดูฮะ ปลายสตั๊ดเข้าก่อนครับอลิสันเบเกอร์เข้าไปรอบรองชนะเลิศครับความหวังของลิเวอร์พูลสุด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 มาดูคู่นี้ต่อเลย เป็นการพบกันที่ถูกคู่จริงๆครับโอ้ตำนานทีมชาติเยอรมนีกับทีมชาติเยอรมนีคนปัจจุบันฮะตำนานหรือว่าปัจจุบันจะเหนือกว่ากันครับโอ้นอยเออร์66ครับโอลิเวอร์คาน75ครับเต็มตัวระวังไปเลยโอ้ยต้องดวลกันแล้วศึกแข่งศักดิ์ศรีครับใช้ชุดบาเยิร์นมิวนิกเหมือนกันโอ้โหแตะบอลยาวที่สวยครับนอยเออร์แต่คานมานิ่งๆครับคานมานิ่งๆคานมานิ่งๆต้องวัดอู้ย19เต็มๆครับโอลิเวอร์คานยังเก่าแก่แหม พยายามต่อไปนะน้องรอบนี้พี่ขอนะครับโอลิเวอร์คานได้กล่าวไว้นะครับมาดู <laughs> ฝั่งนี้ครับปีเตอร์เช็คครับเจอกับเอ็นโปปี <laughs> นิกโป๊ปครับแม่เอาละครับ โอ้ดูค่าพลังกันก่อนนะ speed ปีเตอร์เช็ค65ครับนิกโป๊ป75โอ้โหดูดีกว่านะครับนิกโป๊ปไปเนี่ยแต่ว่าโอ้โหปีเตอร์เช็คดูเหมือนจะรูปร่างสูงใหญ่กว่าเข่าดีนะครับขายาวกว่านี่ไปครึ่งสนามแล้วโอ้โหแตะบอลยาวได้สวยกว่าด้วยครับปีเตอร์เช็คเชียร์ครับปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คนิกโป๊ปโอ้โห แพ้ครับโอ้ยเหลือครึ่งก้าวครับปีเตอร์เช็คโอ้โหตัวเต็งหรือเปล่าครับเนี่ยเอ็นโปปี ตัวเต็งครับ เอาละครับคู่นี้มาร์คแทเซเก้นะครับเป็นเวอร์ชั่นที่ค่าพลังการเป็นผู้รักษาประตู 99 หมดฮะหมดนะฮะแต่ว่าไม่มีประโยชน์สำหรับการแข่งวิ่งนะครับการแข่งวิ่งมาดูที่จังหวะแล้วก็ speed 71 ครับโอนาน่า 76 โอ้โห เอาละครับเตรียมตัวระวังไปโอ้โห ความหวังของหมู่บ้านครับโอนาน่าจากเคมมารูน แทเซเกนโอ้ทอยเซเกนยังไงโอนาน่าโอ้ slow motion นิดนึงโอ้โหอองเดโอนาน่าเข้ารอบรองชนะเลิศครับ เหลือ4คนสุดท้ายแล้วครับผม4คนสุดท้ายที่จะชี้ชะตาครับซีซั่นนี้ไม่ใช่ครับ EP นี้ใครจะเป็นแชมป์ครับคู่แรกก่อนเลยใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศครับระหว่างอาริซอนเบเกอร์ครับ speed 70 กับโอลิเวอร์คาน speed 75 ครับโอ้โห speed ดีกว่า speed ต้นก็ดีกว่าครับไปเนี่ยครับโอ้โหใครชนะเข้าชิงนะครับโอลิเวอร์คานอาริซอนแตะบอลยาวได้สวยคานมานิ่งๆอีกแล้วคานมานิ่งๆอีกแล้ววิ่งตรงๆหน่อยครับอาริซอนอย่าเบี้ยวครับโอลิเวอร์คานเข้าเส้นใหญ่ไปแล้ววิ่งเบี้ยวไปหน่อยครับอาริซอนโอ้ย โอลิเวอร์คานครับเข้าไปรอชิงชนะเลิศครับรอผู้ชนะระหว่างคู่นี้นะครับผม หมามืดครับเอ็นโปปีหรือนิกโป๊ปนะครับดวลกับอองเดโอนาน่าจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ ค่าพลังดูเหมือนเฉียวเฉียดนิดนึงฮะแต่ speed ต้นโอนาน่าดีกว่าไปสิครับโอ้แตะบอลได้สวยครับนิกโปเปโอ้ยไม่ใช่ครับเอ็นโปปีโอ้ยไม่ใช่ครับนิกโป๊ปถูกแล้วโอ้ถูกแล้วนะครับไปครับโอ้โหต้องเชียร์ครับนิกโป๊ปต้องให้กำลังใจหน่อยครับจากเบอร์ลี่ส่งเข้าประกวดโอ้โหเข้าไปชิงชนะเลิศครับเอ็นโปปี โอ้ย โอ้และแล้ววันที่พวกเรามาถึงก็รอคอยครับคู่ชิงชนะเลิศครับตำนานโอลิเวอร์คานพบกับเอ็นโปปี โอ้ยใครอย่าหมั่นไส้ผมนะเฮ้ยโอลิเวอร์คาน speed ดีกว่านะ75ครับนิกโป๊ป70ครับไปโอ้ยคู่ชิงชนะเลิศครับโอ้โหโอ้ยคานไม่นิ่งแล้วครับคานรอบนี้ไม่นิ่งครับออกเฉียงนิดนึงครับนิกโป๊ปจี้คานหนีนิกโป๊ปจี้คานหนีเอ็นโปปีจี้คานหนี winner championship ครับโอลิเวอร์คานโอ้โหสุดยอดจริงๆครับพี่แกสุดยอดจริงๆนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมจังหวะการออกตัวก็สำคัญนะครับสุดท้าย EP ที่ 3 จัดไปครับโอลิเวอร์คานได้แชมป์ครับผม EP ต่อไปอยากให้แข่งแบบไหนคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้เลยนะครับผมใช้เวลาทำเป็นอาทิตย์สำหรับคลิปแบบนี้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นขอกำลังใจหน่อยครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอไปกินน้ำก่อนครับสวัสดีครับ